ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้วันที่หกนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันนี้ก็มีราคาทุเรียนมาอัปเดตให้นะครับไปกันเลยครับวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับร่างกายนะครับมาเริ่มกันที่ หมอนทองก่อนเลยนะครับหมอนทองวันนี้นะครับผม เอ บี อยู่ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับผมสองถึงห้ากิโลกรัมขึ้นนะครับ เอ บี ซี นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยบวกนะครับ แล้วก็เกรด C นะครับ สองถึง ห้ากิโลนะครับอยู่ที่แปดสิบถึงแปดสิบห้านะครับแล้วก็เกรด D นะครับ หนึ่งจุดสามถึงหนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับตกไซส์อยู่ที่แปดสิบถึงแปดสิบห้านะครับโบเคอยู่ที่ห้าสิบถึงห้าสิบห้านะครับแล้วก็หมอนทองตำหนิอยู่ที่สามสิบถึงสามสิบห้าบาทนะครับผม ตามต่อกันที่ชะนีนะครับ เอ บี สองถึงห้าโลนะครับผมอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ด เกรด C นะครับผมสองถึงห้ากิโลกรัมนะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะครับตกไซส์สี่สิบแล้วก็หางอยู่ที่สามสิบนะครับผมตามมาด้วย พวงมณีนะครับ เอ บี ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมอัพนะครับอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทแล้วก็เกรด D นะครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทหางห้าสิบห้านะครับก้านยาวนะครับ เอ บี หนึ่งจุดแปด ถึง ห้า กิโลนะครับอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับแล้วก็เกรด C หนึ่งจุดแปด ถึง ห้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมกระดุมนะครับ เอ บี ซี หนึ่งจุดเจ็ด กิโลอัพนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับเกรด D หนึ่งถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับอยู่ที่ห้าสิบบาทแล้วก็หางอยู่ที่สามสิบบาทนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นกกระจิบนะครับ เอ บี หนึ่งจุดแปด ถึง ห้า กิโลกรัมอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็เกรด C นะครับ หนึ่งจุดแปด ถึง ห้าจุดห้า กิโลกรัมอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับนี่คือราคาทุเรียนวันนี้นะครับผมหลายท่านก็ถามหาเบอร์โทรนะครับเอาไปเลยนะครับผม ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก สอง สาม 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 นะครับลองติดต่อไปดูนะครับเป็นคนรับซื้อทุเรียนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ